พระนครศรีอยุธยา เมืองที่ถูกโอบล้อมไปด้วยสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ ผ่านกาลและเวลามาอย่างยาวนาน แต่ก็ไม่ได้ทำให้มนต์เสน่ห์หายไปไหน
อยุธยาเป็นเมืองมรดกโลกของประเทศไทย ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
เมื่อย้อนเวลากลับไปเกือบ 300 ปีนะคะ อยุธยาเคยเป็นราชธานี หรือเมืองหลวงมาก่อน และนับมาจนถึงปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงที่มีอายุยืนยาวที่สุดของไทย นั่นก็คือ 417 ปีนั่นเองค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีอำเภอเมือง แต่มีอำเภอพระนครศรีอยุธยา
อยุธยาเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวมาก มีครบทั้งโบราณสถาน วัดสวย ที่สำคัญนะคะ อาหารอร่อยค่ะ ว่ากันว่าอยุธยาในรอบเกาะเมืองนั้น มีวัดมากกว่า 300 แห่งเลยทีเดียว
เหตุผลเพราะว่าเมื่อครั้งเมืองยังรุ่งเรืองอยู่นั้น ผู้คนที่มีอันจะกิน หรือผู้คนที่มีอำนาจต่างสร้างวัด เพื่อเป็นพุทธบูชา และหากจะบอกอีกนัยหนึ่งก็เพื่อแข่งขันกันในด้านฐานะนั่นเองค่ะ
เริ่มเอาฤกษ์เอาชัยกันที่ศาลหลักเมืองอยุธยานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีความเก่าแก่ค่ะ อยู่บ้านอยู่เมืองตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาหลายฉบับก็ได้กล่าวไว้ว่าศาลหลักเมืองนั้นมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวค่ะ
แต่ได้หักพังไปตามกาลเวลา และได้มีการสร้างศาลหลักเมืองขึ้นมาใหม่ ในสมัยสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี วันนี้ขอบอกเลยว่าเราจะพาไปดูอยุธยาแบบครบจบในที่เดียว ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ทุกคนคะวันนี้เราเป็นนักท่องเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่อยุธยา 3 วัน 2 คืน ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าอยุธยาบูมมากๆพี่ยง
มากๆเลยค่ะ
เพราะว่าเห็นไหมคะ มองไปทางซ้าย มองไปทางขวามีแต่นักท่องเที่ยว
เยอะแยะไปหมด
ไม่ใช่กูกูนะ <laughs> มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะคะ และสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการอีกที่หนึ่งไม่แพ้ใครเลย นั่นก็คือวัดชัยวัฒนารามนั่นเองพี่ยง เป็นวัดที่ต้องบอกว่าเป็นวัดเก่าแก่โบราณมากของอยุธยาที่ห้ามพลาดเลยนะคะมาถึงอยุธยาเนี่ยต้องมาให้ได้นะที่วัดนี้นะคะ
ใช่ มาแล้วรู้สึกไหมว่ามันเหมือนเราเคยมาก่อน
รู้สึกว่า จริงเหรอพี่ยงรู้สึกเหรอ
จริง รู้สึกเหมือนเราเคยมาที่นี่มาก่อน
เคยอยู่ที่นี่
เคยอยู่ที่นี่
แบบระลึกได้เลย
ระลึกได้เลย
งั้นพี่ยงน่าจะต้องเป็นพระในชาติที่แล้วหรือเปล่า เกิดแล้วตายเกิดแล้วตายอย่างนี้เป็นพระมาก่อน ก่อนที่จะมาเป็นพี่ยงนะ
น่
เขาบอกว่าที่วัดชัยวัฒนารามแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
สร้างขึ้นเนี่ยสมัยพระเจ้าปราสาททองนั่นเองหรือว่าเมื่อปี 173 ทุกคน
โอ
ห้ รือว่า 400 ปีมาแล้วเกือบ 400 ปีแล้วล่ะพี่ยง
นานมาก แก่กว่าเราแบบเยอะมาก
ก็ถึงบอกไงบอกว่าเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายหลายรอบเลย
อันนี้ขนุนนี่ใช่ได้ไหมครับ
ถนน
ขนุนเนี่ยครับ
ขนุนนี้ไม่ใช่นะคะขนุนนี้กินไม่ได้นะคะต้องบอกว่าที่นี่ขนุนเป็นของอุทยานแห่งชาตินะคะ
ห้ามเลย
ถ้าคุณหยิบจับอะไรของเขาไปเนี่ยคุณเข้าตารางทันทีนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลย
แทนจะได้กินขนุนกินโอเลี้ยงแทน
<laughs> เอาข้าวผัดด้วยไหมเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟให้ไม่ได้นะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยพูดถึงกฎนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาที่วัดชัยวัฒนารามคือกฎเนี่ยเขาบอกไว้บอกว่าเวลาที่เข้ามาเนี่ยการแต่งตัว
ใช่ ต้องสุภาพ
ดูพวกเรา ใช่สุภาพเรียบร้อย
ใช่
ห้ามใส่สายเดียวเกาะอกขาสั้นเอวลอยไม่ได
ขาสั้น ไม่ได้้
ที่ง่ายๆเลยเห็นคนเขาเดินกันไปทั่วเลยเนี่ยเขาใส่นี่เลยค่ะนี่
กางเกงช้าง
ใช่แล้วกำลังฮิต
ใช่
ไม่ว่าจะไทยจีนฝรั่งเอยหรือว่าใครก็ตามแต่ใส่ลูกเล็กเด็กแดงใส่ได้ทั้งนั้นกางเกงช้าง
ได้ หรือจะใส่ชุดไทยก็ได้
ถูกต้องเพราะว่าเขามีบริการให้เช่าชุดไทยด้วยพี่ยง
แล้วตกลงประวัติความเป็นมาที่นี่ว่ายังไง
ก็นั่นแหละก็ที่พูดโอ้โห
ยังไม่พูดยัง
ขอโทษนะ พูดไปทั้งหมดเขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
อืม และที่นี่นะคะยังมีความสำคัญมาก เป็นวัดหลวงที่มีความสำคัญมากๆ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าใช้สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์
อ๋อพูดถึงนึกขึ้นได้พอดีเลยนอกจากจะเป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยยังเคยเป็นที่ถวายพระเพลิงพระศพของพระบรมวงศานุวงศ์อีกหลายพระองค์อีกด้วยก็
ทุกพระองค์เลย อืม อืม
มันเป็นวัดอะเนาะก็ใช้สถานที่แห่งนี้นั่นแหละ
อ่าใช่ เพราะที่นี่เป็นวัดหลวงด้วยเนาะ
ใช่เป็นวัดหลวงแล้วก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ใกล้วังมากเลยนะแต่ข้อห้ามอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่จะมาถ่ายทำรายการพูดนิดนึงละกันนอกจากการขออนุญาตที่อุทยานแล้วเนี่ยเวลาถ่ายทำเนี่ยก็อย่าหันไปทาง
ค่ะ ทางวัง
พระราชวังเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่สำหรับพระมหากษัตริย์หรืออะไรแบบนี้อ่ะพูดไปเยอะและ
ใช่ พาไปชม
พา ถูกต้องพาทุกคนไปเที่ยวดีกว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักว่าอยุธยาเนี่ยมันมีสถานที่ท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นแต่คิดว่าอีกหลายๆคนยังไม่เคยมา
ใช่ เพราะว่าพี่เองก็ครั้งแรก
ถูกต้องวันนี้เราจะพาไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันไปกันค่ะ <laughs>
ไปเลยค่ะ ภายในวัดชัยวัฒนาราม มีโบราณสถานที่น่าสนใจคือ พระปางศรีรัตนมหาธาตุ ตั้งอยู่บริเวณกลางวัด
และที่ห้ามพลาดเลยก็คือระเบียงคดซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อเมนทั้ง4ทิศเข้าด้วยกันค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะใครแวะมาก็อย่าลืมมาถ่ายรูปมุมนี้กันด้วยนะ
มาต่อกันที่วัดนิเวศธรรมประวัตินะคะน้องการที่นี่พี่จะบอกว่าสวยมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าสร้างเป็นสไตล์โกธิก
อ่า
หนึ่งเดียวในประเทศไทยเลย แล้วก็วัดที่นี่นะคะ
เออ
ตั้งอยู่บนเกาะลอยกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือเกาะลอยกลางแม่น่ำ
ใช เหมื้อนที่เราเมื่อกี้นั่งกระเช้ามาเห็นไหม
เออใช่คิดว่าจะต้องนั่งเรือมาแล้วพี่ยงแต่ว่าต้องบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่
อื
5 ค่ะเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลนั่นเองซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อครั้งที่มาแปรพระราชฐานอยู่ที่พระราชวังบางปะอิน
ม อ่า อ๋อ อ่า แต่พี่จะบอกว่าข้างในสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดู
ไปดูยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ใช่
ไปไหมพร้อมกันไหมคะทุกคน
ไปเลยค่ะ
มาค่ะ
ความสวยงามที่ไม่เหมือนวัดอื่นๆ ก็คือ เป็นการสร้างวัดโดยการใช้สถาปัตยกรรมในแบบโกธิก และเลียนแบบโบสถ์ของศาสนาคริสต์นั่นเอง
สำหรับการไปวัดนั้นเนื่องจากวัดนี้นะคะอยู่บนเกาะกลางน้ำทำให้ต้องเดินทางไปยังวัดโดยการนั่งกระเช้าไฟฟ้าลอยน้ำเพื่อข้ามแม่น้ำไปยังตัววัดนั่นเองค่ะตอนนี้เรายอมฝ่าแดดพี่ยงแดดร้อนมากพาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่สถานที่ที่ไม่ควรพลาดอีกที่หนึ่งที่อยุธยาเพราะว่าที่นี่นะคะข้างหลังของเราค่ะคือวัดพระศรีสรรเพชญนั่นเองพี่ยื
ใช่ อ ม
งเขาบอกว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มากของอยุธยาที่แบบนักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาเที่ยวแล้วดูข้างหลังเรานะคะกางเกงช้างค่ะคุณผู้ชม
ใครมานี่คือต้องใส่กางเกงช้าง
ถูกต้องเพราะว่าลายกางเกงช้างเนี่ยใส่สบายที่สุดแล
ใช้
ว่ เดี๋ยวขอบอก ประวัติเรื่องราวของวัดพระศรีสรรเพชญนิดนึงวัดพระศรีสรรเพชญนะคะสร้างขึ้นเนี่ยเมื่อราวปีสมัยพ.ศ.
โอ้นานมาก
2035 พี่ยงหรือว่าสมัยรัชกาลที่2นั่นเอง
แล้วก็ที่นี่นะคะเป็นวัดที่สร้างในพระราชวังหลวงของอยุธยาในสมัยอดีตแล้วก็เป็นวัดประจำวังที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาเหมือนกับวัดพระแก้วในกรุงเทพนั่นเองค่ะ
ค่ะ โอ้โหนี่แบบนักท่องเที่ยวเยอะมากนะ
ใช่
นี่ขนาดเรามาที่แบบไม่ใช่วันที่เป็น
วันหยุด
วันหยุด
ใช
ยัง่มีนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้เข้าไปดูกันข้างในค่ะว่าจะมีความสวยงามหรือว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนตามพวกเรามาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
โบราณสถานที่สำคัญในวัดพระศรีสรรเพชญก็คือเจดีย์ทรงลังกาค่ะจำนวน3องค์ที่วางเรียงกันโดยภายในนะคะบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3และสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ค่ะ เป็นยังไงคะทุกคนมาที่อยุธยาได้ทั้งความสนุก
อืม
ความรู้สาระได้เที่ยวแถมได้กินอาหารใช่ยังไม่อยากจะพูดว่าได้กินอาหารอร่อยด้วยนะ
ได้บุญด้วย ใช่ค่ะแล้วทริปต่อไปนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้เราพาไปที่ไหนเขียนคอมเมนต์มาเลยบอกเลยแล้วเราจะพาทุกคนไปตามที่เราอยากจะไปแน่นอน
ก็ต้องตามที่เขาอยากไปสิแบบตามที่เราอยากจะไปได้ยังไง ก็เขาอุตส่าห์คอมเมนต์มาสำหรับวันนี้นะคะรายการ Oh I See Vlog ของเราต้องลากันไปก่อนแล้วทริปหน้าอย่าลืมนะอยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์กันมาได้
มาเล
เราอาจจะไปตามที่คุณรีวิวกันก็ได้นะคะสำหรับวันนี้การกับย้งไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย